สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้แอดมินเปลี่ยนบ้างนะคะ จาก Coach Outlet มาเป็น Coach Shop บ้าง ใบนี้มาพร้อมกับถุงผ้าตัวกระเป๋าเป็นลาย C ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์นะคะ เหตุผลที่แอดมินหยิบจับมาก็เนื่องจาก ว่าอยากให้คุณได้สังเกตว่าตัวลาย C ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์เนี่ยเขาจับตัวเรียงตัวกันสวยงามมากๆเลย คือหนึ่งในวิธีที่จะตรวจสอบว่าสินค้าที่อยู่ในมือของเรานั้นเป็นของแท้แน่นอนหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ขนาดก่อนนะคะ ใบนี้เนี่ยขนาดของตัวกระเป๋าบริเวณก้นกับบริเวณปากกระเป๋าไม่เท่ากันค่ะ ด้านล่างจะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยบริเวณซิปเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นิ้ว ตัวกระเป๋า โลโก้ซิปห่วง อันนั้น material หรือว่าตัวฮาร์ดแวร์ของเขาจะเป็นสีเงิน สายสามารถถอดออกได้นะคะ ปรับระดับได้คุณจะสังเกตว่ามีรูอยู่ที่ตัวของสายสะพายไหล่ได้สะพายแบบ cross body ได้ แต่หลักๆ แอดมินอยากให้คุณโฟกัสที่วิธีการดูสินค้าใบนี้ซิปเป็น YKK นะคะ แล้วเราหาสัญลักษณ์กันต่อค่ะ แอดมินเคยย้ำกับคุณเสมอเลยว่าตัวสินค้าจากแบรนด์โค้ชเนี่ย 1 โลโก้ของเขาเนี่ยนี่ค่ะ ตัวรถม้า ตัวฟอนต์ของโลโก้เป็นแบบไหนไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Coach Shop หรือ Coach Outlet แล้วเราไปดูกันต่อว่ารอยต่อของเขาเห็นไหมคะ แม้ว่ามันจะอยู่บริเวณก้นของกระเป๋า เราก็จะเห็นว่าตัวลายซีของเขาก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ไปดูที่ ห่วงกันบ้างค่ะ ตรงนี้เนี่ยบริเวณที่เราใช้ปรับสายนะคะ ก็จะมีตัวโลโก้ คำว่าโค้ดอยู่เช่นเดิมค่ะ ใน tag สำหรับห้อย ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีคำว่า โค้ดอยู่เช่นเดียวกัน เพื่อนๆสังเกตของตัวเองนะคะ สินค้าที่อยู่ในมือเนี่ย ฟอนต์เป็นแบบเดียวกับที่แอดมินถือหรือเปล่าสำคัญมากๆนะคะ ตัวฟอนต์บางทีสินค้าเลียนแบบอาจจะทำ ทุกจุดที่แอดมินพูดให้คุณฟัง แต่ยังไงคำ ฟอนต์เนี่ย ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ค่ะ แล้วมาดูกันต่อที่ป้ายราคานะคะ ใบนี้ 25697 ที่แอดมินเอ่ยถึงพูดถึงนี่คือตัวรหัสของสินค้า เราอยากจะรู้ว่าใบนี้ของแท้แน่นอนหรือเปล่า ด้านในค่ะ คุณเปิดด้านใน ป้ายด้านในก็จะเจอตัวรหัส นี่ค่ะ 25697 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์หรือรหัส มันจะต้องตรงกันที่ป้ายราคาแล้วก็ป้ายสินค้าด้านใน อันนี้แอดมินใช้สายวัดวัดให้คุณดูนะคะว่าตัวปากกระเป๋ากับตัวก้นกระเป๋าของใบนี้ไม่เท่ากัน สายอยู่ที่ 25 ในกรณีที่คุณต้องการปรับระดับของสายนะคะสะพายไหล่ได้สะพาย cross body ได้ หรือคุณจะปรับสายให้สั้น แล้วใช้สะพายแบบกระเป๋าคลัตชก็ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนไว้ค่ะ